ตามความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณนานมาแล้ว พญานาคเป็นดั่งเทพที่มาจากเมืองบาดาล สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ทั่วไปได้ และด้วยจิตใจที่สูงส่ง ศรัทธาในพระพุทธศาสนา พญานาคจึงเปรียบเสมือนเทพที่คอยปกปักรักษาบ้านเมืองและมนุษย์เรามาตลอด ด้วยความเชื่อที่ว่า หากมนุษย์บุคคลใด มีลักษณะนิสัยคล้ายกับ สิบหก ข้อต่อไปนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเชื้อสายเป็นลูกหลานพญานาคราช หรือมีท่านคอยเฝ้าดูแลปกป้องอยู่ก็เป็นได้ ซึ่งจะมีลักษณะนิสัยอย่างไรบ้างนั้น หนึ่ง เป็นคนที่เกลียดการโกหกมาก เกลียดคนผิดสัจจะเป็นที่สุด สอง เป็นคนที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรัก ต้องรักอย่างเข้าใจ สาม เป็นคนที่มีบุคลิกดูเจ้าชู้ มีเสน่ห์ แต่หากผู้ใดทำให้รักได้ จะรักหมดใจถึงขนาดให้ชีวิตได้ สี่ ถึงแม้นาคจะอยู่ในน้ำ แต่กลับมีจิตใจที่มักใจร้อน จะต้องฝึกสมาธิและฝึกควบคุมอารมณ์ หากหลุดเมื่อไหร่จะควบคุมตนเองได้ยาก แต่เป็นคนรู้ผิดชอบชั่วดี พร้อมกับตัวกับใจเสมอ ห้า เป็นคนชอบของสวยงาม เจ้าสำอาง ใช้เงินเก่ง หก เป็นคนใจนักเลง ใจถึง ถ้าเกิดอารมณ์ก็จะร้อน แต่ถ้าอ่อนโยนก็จะเย็นเหมือนน้ำ อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย เจ็ด เป็นคนมีจิตสัมผัสพิเศษต่อเหตุการณ์ต่างๆ หรือมักฝันว่าได้เดินทางไปยังสถานที่ที่เคยมีบุญผูกพันไว้แต่ชาติปางก่อน แปด ถ้าจะรักผู้ใดต้องเกิดจากใจและความรู้สึกรักจริง หากไม่รัก ต่อให้ดีแค่ไหนก็ไม่รัก แต่หากรักแล้วจะผูกพัน รักแบบไม่รู้ตัวว่ารักเลย เก้า เป็นคนชอบทำบุญ ไหว้พระ ปฏิบัติธรรม สิบ เป็นคนเบื่อง่าย มักเสียใจง่าย ขี้น้อยใจ เวลาโมโห ชอบประชดประชัน เป็นคนมีมุมอ่อนโยน ขี้เล่น ขี้อ้อน สิบเอ็ด เป็นคนซื่อสัตย์ แม้บางครั้งจะมีโอกาสให้โกง หรือมีโอกาสที่ชีวิตจะสบาย แต่กลับไม่ทำ เพราะมีความละอายต่อบาป เป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีของตนเอง สิบสอง ถ้ายึดถือและปฏิบัติตามศีลห้า ชีวิตจะดีขึ้นมาก โดยเฉพาะข้อที่สาม พญานาคมีวิบากกรรมในเรื่องความรัก และมักมีวิบากกรรมเรื่องอารมณ์ร้อน จึงต้องเฝ้ารักษาศีลและนั่งสมาธิ สิบสาม บุญที่จะช่วยให้นาคหลุดพ้นจากวิบากกรรมอีกอย่างหนึ่งคือ การช่วยสร้างวัดหรือทนุบำรุงพระศาสนา สิบสี่ ถ้านาคไม่เจอผู้ที่เป็นเนื้อคู่จริงๆ ยังไงก็ไปไม่รอด ต้องทำใจ หากไม่ใช่คู่แท้ ก็จะมีเหตุให้พลัดพรากจากกัน สิบห้า ต้องรู้จักปล่อยวาง ทุกอย่างมีตัวเสื่อมสลาย หันหน้าเข้าสู่ทางธรรม นาคจึงจะมีความสุข สิบหก มีนาคอยู่ตระกูลเดียวเท่านั้น ที่จะส่งครุฑมีอำนาจอยู่เหนือพญาครุฑ คือนาคโพธิสัตว์ หรือนาคหลายตระกูลที่เรารู้กัน ผู้ที่ดูแลความดีความชั่วของมนุษย์ และคอยปกป้องพระศาสนา